สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL คือเก่าเนาะจ้าเนาะ พาพี่พาน้องย่างเลาะโดมอีกแล้ว บ่มีทางสิไปเนาะพี่น้องเนาะ ก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่แถวๆ โดมนี่ล่ะ ทักทายจ้า ทักทาย คือสิพากันกินข้าวงายแล้วล่ะเนาะ ส่วนแม่หนุ่ยกำลังสินึ่งข้าว ตอนนี้ทีมงานคอนวอยเพิ่นก็กำลังเฮ็ดเวทีให้มันอยู่ในสภาพเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นไลฟ์ที่ผ่านมาเพิ่นเฮ็ดเป็นเวทีรถแห่ บัดนี้ก็สิเป็นเวทีลำเพลินคือเก่าแล้วพี่น้อง เพื่อที่สิได้ทำการแสดงในไลฟ์ต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ปรับปรุงเวที เปลี่ยนแปลงเวที สแตนบาย สแตนบายเวทีไว้ตลอด เปลี่ยนแปลงตลอด หมู่เพิ่นคือสิบ่ทุกข์บ่ร้อนหยังดอกพี่น้อง คือสิม่วนกุบอยู่คือยามมื้อคืนก็ร้องรำทำเพลง ยามมื้อเว็นก็กุบถีบอยู่
ใส่แม่ ใส่ตะเกียบใส่แม่ มาใส่พี่ต้องก่อนน่ะ มาใส่พี่ก่อน
แม่หนุ่ยสิพาไปเบิ่งลูกชายพ่อแหลม <laughs> ทำงานพี่น้อง เบิ่งสิเฮ็ดเป็นบ่ เขาให้ใส่ขาตะเกียบ เขาจนกลับมาแล้วบ่ทันได้พ้อขาอยู่พี่น้อง เอา เฮ็ดตามกระเยิมไป หมู่เพิ่นไปเอาเหล็กมาสองรอบแล้วยังใส่ขาตะเกียบบ่ทันได้อยู่ <laughs> เอา คอยบอกเอาบ่าวตุ้ย หมู่เพิ่นไปขนหาขาตะเกียบมาให้สองรอบแล้วยังใส่ขาตะเกียบบ่ทันได้พออันอยู่ เออ เอา คอยบอกคอยเว้ากันเอา
เจ้าต้องยืนนะ ต้องยืนใส่นะ
ไปก้มคักหลาย เหล็กสิตกใส่หัวเจ้าของ ขาตะเกียบใส่บ่ทันแล้วนั่นน่ะ เออ อย่าเอาหัวมุดเข้าไปแหม ลาวบ่ทันคล่องพี่น้อง เวลาเฮ็ดนั่นอย่าเอาหัวมุดเข้าไป เออ เอาหัวออกมาข้างนอก อย่าเอาหัวมุดเข้าไป ห่าเหล็กมันตกมันหยังมา กำลังเฮ็ดเวทีให้มันคืนสภาพเก่าพี่น้อง โอ้ ตาลิตนสาดแท้เนาะ บ่ทันได้พอขาอยู่ เอาเบิ่งแยงกันไปพี่น้อง ผู้เพิ่นคล่องเพิ่นก็เฮ็ดไป ผู้เพิ่นบ่ทันคล่องก็ส่วนกันไปล่ะพี่น้อง บ่ถามลาวดอก ย้านลาวอารมณ์บ่ดี ฮะ เอาเว้านำแหน่ซั่น สวัสดีเอฟซีแหน่เนี่ย ครับ เฮ็ดเร็ว เวลาเฮ็ดนั่นอย่าเอาหัวมุดเข้าไปใต้เหล็ก ได้ยินบ่ หัวน่ะพยายามอย่าเอามุดเข้าไปใต้เหล็ก เวลาเฮ็ดงานน่ะ เอาหัวออกมาข้างนอก ย้านเหล็กตกใส่ เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิย่างไปหาพ่อก่อน อยู่แจใดบุ สงสัยอยู่ครัวพุ้นล่ะคือ จักลาวเฮ็ดหยังกินอยู่ ทางนี้ก็ทีมงานคอนวอยเพิ่นกำลังทำเวที อ้าว คือบ่ไปยกเหล็กซอยเพิ่นพุ้น ฮะ ถ่าหยัง ถามหมู่เพิ่นติ เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง เขาเลี้ยงเหล็กก่อน
เออ ถามเลย เฮ็ดหยังว่าซั่น หมู่เพิ่นยกเหล็กก็ยกนำเพิ่น บ่แม่นมายืนแนมเบิ่งเพิ่น บอกลาวแหน่ ให้ลาวเอาอันใดบอกลาว ลาวบ่ฮู้จัก เนี่ย เนี่ย เพิ่นบอกเนี่ย เอาไปเลยเนี่ย พวกนี้ เออ ได้ยินอยู่ <laughs> ฮะ ต้องอยู่เต็นท์เพิ่น บ่ต้องเฮ็ดเร็วคือเพิ่นดอก ค่อยๆ จับไปนำเพิ่นน่ะ ค่อยจับค่อยบายซอยเพิ่น พู้นอยู่ทางพู้น พู้น เอาพี่น้อง ตาเลียดตนสาด ค่อยเว้าค่อยจาเอา ถ้าบ่ถืกใจก็บ่ปากส่ำเด้นั่น ต้องอ่อยเอา ถ้ายามอารมณ์ดีคุยว่าซั่น คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อทำอะไร
เฮ็ดแนวกินกับข้าวเนาะ กับน้ำนี่แหละ
พ่อทำอะไรกิน
ต้มไก่แล้วบัด
อ้าว ไหนว่าจะอ่อม
ไปได้ผักเชียงมาแล้ว
ต้มไก่บ้านบ่
แม่น
ใส่ไก่ สับยัง
ยังไม่ได้สับเลย
ไล่แมงวันหน่อยพ่อ นัวยังปิดไว้ เจ้าคือเอาออก ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิอ่อม
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจแล้วบัดนี้ เทน้ำออกมันละลายแล้วล่ะนะ
บ่ตัดให้ได้บ่
เรากำลังสิต้มไก่บ้านพี่น้อง มันแข็งแม่นุ่ยก็เลยต้องเอามาแช่น้ำไว้ ขามันแม่นุ่ยนึ่ง ส่วนนี้พี่พ่อเราสิแกง ตำอะไรอะ
ตำหลอม
เดี๋ยวดิ โอ้ย ทุบเอาง่ายกว่าพ่อ
แล้วแล้วเด้อ
แล้วแล้ว
แล้วแล้วเนี่ย
อยู่สองคนก็กินสองอย่างละพี่น้อง ผู้หนึ่งกินต้ม ผู้หนึ่งกินนึ่ง ส่วนทางนี้ก็กำลังสินึ่งข้าว แล้วค้างหม้อไว้แล้ว
หาใบกะเพราเฮียน
ฮะ
หน้าโหลพุ้น เฮียนโหลพุ้น
โอ้ย ไปยังไกลแท้ อยู่ข้างบ้านบอดก็มี
ไผ
ผักอีตู่ไทย
โอ้ย
เหียนบ่
เหียนแล้วเหียนอีก
<laughs> อันปงบ่ทันบ่
เออ
คือสอมันบอกเนาะ แม่ ผักอีตู่เราเยอะแยะเลย ไม่ต้องไปซื้อหรอกเพิ่นนะ อยู่ไส ข้างบ้านเพิ่นนะ โอ้ย พอติปิแตกขึ้นมาเขาก็เด็ดแล้ว
ดูไฟให้หน่อยเด้อ
แล้วพ่อจะไปไหนล่ะ เราไปสับไก่อะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปเฮ็ดอยู่เดิ่นนะ เดี๋ยวจุไฟให้เราก่อน คือไปโดนแท้ เพิ่งมานี่บ่ ฮะ
มาก็ไปหดอันนั้นเด้ ไปหดสวนเด้
ไผไปหดสวน พ่อเหรอ
เออ
อ๋อ ไปหดตะไคร้
เออ
เฮ็ดเบิดเลยบ่นี่
สิบ่ได้อ้อมนี่สิ
เอาไว้ซีกหนึ่งก็ได้ตัวนี่ เอาซีกคาเขียงนี่ไว้ เออ ต้มนั่น ต้มในกันนั่น
มันสิหลายแท้
ตับคือแตกเบิดเลย เฮ็ดแบบใด
ฮะ
ตับไก่คือแตกเบิด เฮ็ดแบบใด
โอ้ย จักเอาใส่ไว้จั่งใด
โอ้ยเนาะ
ตับก็บ่ออกจากกันเนาะ
อ้าว
สวัสดีครับ
ต้องกินข้าวพ่อแหลมแล้ววันนี้
ป่ามด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ไปไหนมา
ก็มาหาพ่อแหลม เห็นพ่อแหลมทำไก่ก็เลยอยากจะมากินไก่กับพ่อแหลม
เพื่อนกำลังจะต้มไก่
พ่อแหลมเมื่อวานสโมกอะ
ผ่านเรียบร้อย
สวอป สวอป
สวอป สวอป
สวอป ไม่ใช่สโมกนะ เรียกมันสโมกตลอดเลย
เอิ้นผิด
แล้วเนี่ย แล้วก็อยู่
ใคร
ก็อยู่ห้องนะ
ห้องใคร
อยู่ห้องไม่ติด เขาอยู่สองคน
อยู่ค่ะ
แต่15 15 15 นี้แบบว่าไม่มี
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่แน่
กำลังนึ่งข้าวค่ะพี่น้องจ้า ข้างนั้นกับข้างหม้อรอพ่อ อ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สาก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม พ้อกันคลิปหน้า เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็เบิ่งแยงสุขภาพ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ พ่อสำบายดีหน่อย
สบายดีครับ สวัสดีครับ